อาการยังไงบอกได้ว่าลูกของเราตัวเหลือง ตับของเด็กแรกเกิดเนี่ยยังทำงานไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเด็กก็จะมีภาวะตัวเหลืองอยู่แล้ว เกือบทุกๆโรงพยาบาลจะทำการเจาะเลือดเพื่อสกรีนค่าเหลืองที่อายุ 48 ชั่วโมงค่ะ ถ้าเกิดว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติก็จะได้กลับบ้านค่ะ แต่ถ้ากลับบ้านไปแล้วลูกยังตัวเหลืองไม่หายให้สังเกตอาการเพิ่มเติมดังนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกตัวเหลืองร่วมกับกินนมได้น้อยมาก อันนี้น่าสงสัยนะคะ ว่าจะมีความผิดปกติ หรือว่าถ้าลูกตัวเหลืองร่วมกับอุจจาระออกมาเป็นสีซีดๆอันนี้ก็ต้องรีบพามาโรงพยาบาลเช่นเดียวกันค่ะ ความอันตรายของภาวะตัวเหลืองในเด็กนะคะ ถ้าเกิดว่าค่าเหลืองมันสูงเกินเกณฑ์ไปมากๆมากๆทำให้มีภาวะสมองพิการได้ค่ะ ดังนั้นจึงต้องรีบทำการรักษาโดยการให้ทารกส่องไฟค่ะ ประมาณ 1-2 วัน และติดตามค่าเหลืองต่อไปค่ะสำหรับสาเหตุอย่างแรกเลยก็คือภาวะเม็ดเลือดแดงแตกง่าย ในกรณีเลือดของลูกกับแม่ไม่เข้ากันค่ะ เราจะพบในกรณีคุณแม่กรุ๊ปเลือด O แต่ว่าลูกมีกรุ๊ปเลือด A B หรือว่า AB ค่ะ นอกจากนี้ยังอาจจะพบภาวะเม็ดเลือดแดงแตกง่าย ในเด็กผู้ชายที่มีภาวะพร่องเอนไซม์ G6PD ค่ะ ส่วนสาเหตุอื่นๆ ก็คือภาวะที่ทารกอายุ 1 สัปดาห์แรก รับประทานนมได้น้อยค่ะ เนื่องจากว่าทารกยังดูดนมไม่เก่ง คุณแม่เองก็ยังมีน้ำนมน้อยค่ะ เมื่อทารกน้ำหนักตัวน้อยลงไปมาก ก็จะเกิดภาวะเหลืองได้เช่นเดียวกัน และสุดท้ายก็คือภาวะที่เด็กกินนมแม่ล้วนๆค่ะ อายุประมาณ 1-2 สัปดาห์ขึ้นไปแล้ว อาจจะมีภาวะตัวเหลืองได้ค่ะ แต่เป็นตัวเหลืองแบบไม่อันตรายและไม่ต้องส่องไฟค่ะ หมอแนะนำว่าสามารถกินนมแม่ล้วนๆต่อไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นนมผสมค่ะ หากคุณพ่อคุณแม่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหมอคู่คิดส์แล้วสอบถามคุณหมอคุณพยาบาลได้ตลอดเวลาเลยนะคะ